ภาพยนตร์ต่างประเทศเนี่ย จะต่างกับภาพยนตร์ไทยส่วนใหญ่นะภาพยนตร์ไทยส่วนใหญ่เนี่ย ทั้งเรื่องเลยพระเอกจะนิสัยเดิมพฤติกรรมเหมือนเดิมๆต้นเรื่องเป็นยังไงปลายเรื่องเป็นยังไง แต่หนังต่างชาติหนังดีๆเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องนี้ มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนาทีที่ชั่วโมงกับ19นาทีเนี่ย ดวงตาพระเอกใสขึ้น และคุณดูนะครับ แสงในเรื่องนี้ จากเดิมที่ทึมๆมัวๆมา1ชั่วโมงที่เราดูเนี่ย แสงขมุกขมัวมาทั้งเรื่อง ตอนนี้สว่างเฉยเลยอันนี้ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกว่ามีซองแซง วัตถุสะท้อนจิตใจ ความหมายเลยก็คือว่า ใจพระเอกตอนนี้สะท้อนออกมาแล้วแล้วมุมกล้องก็เปลี่ยนนะ1ชั่วโมงที่ผ่านมามุมกล้องเนี่ยพระเอกหน้าใหญ่เต็มจอตลอดตอนนี้พระเอกตัวเล็กลงความหมายคืออัตราพระเอกลดลงด้วย คนที่เขาเรียนมาทางสายผู้กำกับสายทำภาพยนตร์เนี่ยดูเรื่องนี้แล้วเขาจะเข้าใจนะแต่นี้พวกเราก็เข้าใจตามเขาด้วย พระเอกเริ่มตัวเล็กลงกว่าเดิมเริ่มเห็นไหล่เห็นอกเห็นเอวในตัวละจากเมื่อก่อนฉายที่ไรเห็นแต่หน้าเนี่ย <laughs> ฉันยิ่งใหญ่เหลือเกิน พระเอกเริ่ม สงบจิตสงบใจ เริ่มผ่อนคลายร่างกายกายสบายใจสบายมีปัญญาญาณเกิดขึ้นมี intuition มี wisdom เกิดขึ้นปัญญาเกิดขึ้นเขาก็เลยมาขอบคุณโสเครติส ขอบคุณโสเครติสนะ ที่คุณทำให้ฉันเปิดศักยภาพของฉันที่ทำให้ฉันได้ใช้ปัญญาญาณของฉันเองโสเครติสเขาบอกว่าฉันไม่ได้สอนอะไรเธอหรอก ฉันแค่ใช้คำพูด ใช้การกระตุ้นต่างๆในฐานะที่เป็น facilitator ในฐานะที่เป็น mentor นะครับเขาก็ใช้เทคนิคต่างๆให้พระเอกเนี่ย ระเบิดตัวเองจากข้างในออกมา ระเบิดตัวเองจากข้างใน เพราะอะไรครับมนุษย์เราทุกคนเนี่ยฉลาดเหมือนกันหมดแล้วครับ ไม่มีใครโง่กว่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าใครจะระเบิดตัวเองได้ก่อน เห็นข้างในก่อนแต่เราเกิดมาเราถูกหลอกให้ยุ่งกับ outer ตลอดเลย ถูกลากเอาไปเอาชนะเรื่องนั้นต้องได้อันนั้นลาภยศสรรเสริญหลงไหลไปกับกินกามเกียรติตลอดมันเป็น outer เราต้องหันเข้ามาดูภายในตัวเรา ดูการเปลี่ยนแปลงภายในของเรา ใจเรามันขุ่นมัวไหมใจมันใสไหมมีสติรู้กายรู้ใจรู้ความคิดสะสมมันไปเรื่อยๆพละ5อินทรีย์5ก็แล้วแต่มันก็จะเติบโตขึ้นฝึกสังเกตกายใจคิด ทำใจสบายๆมันจะเห็นความคิด ชัดขึ้นเมื่อใจสบายๆ เราก็จะเห็น